นี่ครับชีวิตของเขา
นี่ดิขึ้นมานี่
กินด้วยกันเหรอพี่นะ
เอาเลยพี่กินแล้ว นี่ครับ
ลองกินเบียร์ไหม เบียร์ป่ะ
ฮะ ฮะ
เบียร์ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่กินข้าว มีแมวน้อยด้วย สงกรานต์อร่อยไหม อร่อยแล้ว นบอร่อยไหม
ซ้ำหนึ่ง
ว่ะพงเน่งเป็นไงอร่อยไหมปลาเผา
อร่อยมากครับอร่อยครับอร่อยครับ อร่อยครับ
a little bit
สาวสวย
อร่อย
สาวสวยมาจาก สกลนคร
ครับพี่ เอาอาปาก
โอ้เดี๋ยวผมเอาขนมมาให้กินครับ
อาปากครับอาปาก
ขนม อืมนี่ครับปลาสดๆเลย ปลาเผากำฮู อืม
ผู้นาย
ทีเดียว
ดูดูดูกล้างเลยนะ
ผมกล้ามาคือว่ามีคนกินเบียร์มา
ไปซ้อมนี่อยู่ไงดึกๆอ่ะ ตอนแรกเราก็จะเลิกแหละหมดหมดวันละหลายร้อยเหลือเกินไม่ไหว
โอ้ยขันมันอยู่บ้านเขาเอาว่าเผาให้กินเสมอเลยเนี่ยเขา
แน่นาย
ซื้อมาตัวละพยาบาทตัวละ
แปดสิบ
เออ
แปดสิบ
ใช่เจ็ดสิบ
บอน
แปดสิบหรือเจ็ดสิบนี่แหละ
บอนซื้อสดๆมัน
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ที่บ้านเหรอครับ
ซีพีพี่มันมันเป็นราคาเดียวกันหมด
อืม
แถวบ้านผมเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยชุดเนี้ยชุดอย่างเงี้ยร้อยแปดสิบ
ไม่ ไอตัว
เป็นตัว
ยังสดๆ
อ๋อไป
ตัวสด
อยู่
อืมของของซีพี rate rate มันมัน rate มันให้ขายประมาณนี้พี่
ผักผักยาไปทิ้งไว้ต้มมาม่าเนี่ยผักกินได้นะ
ใช่
แล้วดึกๆไป นี่แหละครับช่วงนี่ไม่ได้ไปไสครับมาเรียนตัดผมครับ
ตัวละร้อยแปดสิบอ่ะประมาณนี้ แบบชุดอย่างเงี้ยย่างแล้วอย่างเงี้ย
ได้แล้ว
เรียนตัดผม
ร้อยแปดสิบร้อยหกสิบร้อยแปดสิบสองร้อย ร้อยแปดสิบเอ้ยร้อยหกสิบ
บรรยากาศครับเรียน
มีมีใหญ่กว่านั้นก็ร้อยแปด สิบร้อยแปดสิบสองร้อย
ที่นี่ได้นะ เราอยู่ร่วมกันนิดเดียวแต่ แต่แต่ถามว่าระบบการบังคับโอเคนะ
สู้ไหม
สู้
อาจารย์
รู้
นบสู้นะ
สู้ ไม่ยอม
สงกรานต์ก็สู้มีเดียวก็สู้พวกเหน่งก็สู้ เนี่ยเราเป็นอาชีพที่บั้นปลาย เป็นเจ้านายตัวเอง ช่างตัดผม อันนี้มันเป็นอาชีพที่หากินระยะยาว
ไม่ยอม
อ่อนแอก็แพ้ไปแค่นั้นนะ
นี่ผมผมคิดว่าชีวิตผมพร้อมทุกอย่างนะผมผมยังสู้เลย
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ชีวิตของพ่อครับมามาเรียนตัดผมครับไม่ได้ขายผ้าครับตอนนี้
เหรอ
นี่ครับอยู่กับอายกับน้อง ครับฝากคลิปนี้เจ้าไว้สมบูรณ์สวัสดีครับ